ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวี่มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย1 วันต่อมา บ้านของหางเฉิงเฉิน คุณเฉินครับ นี่คือสาเหตุที่พวกเรามาหาคุณในวันนี้ เฉินกัวจง ทายาทตระกูลเฉิน แม้ว่าเฉินอีจะเป็นลูกสาวของเขา แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้เห็นว่าเธอเป็นลูกสาวแท้ๆเอาซะเลย อีกอย่างเขาก็ดูรักลูกชายมากกว่าลูกสาวอีก แต่การจะให้เด็กผู้หญิงอายุ 18 ให้เลือดแก่คนแปลกหน้าเยอะขนาดนั้น เกรงว่า ขอโทษด้วยนะครับ ผมน่าจะตอบตกลงกับพวกคุณไม่ได้ ลูกสาวผมเธอไม่ค่อยแข็งแรง อย่าว่าแต่เลือดปริมาณ 500 มิลลิลิตรเลย แม้แต่ลิตรเดียว เธอยังบริจาคไม่ไหวเลย ที่แท้ คุณเฉิน ลองพิจารณาดูอีกทีได้ไหมครับ ผมได้ยินมาว่าคุณพ่อของคุณก็ร่างกายไม่แข็งแรง ผมสามารถรักษาเขาได้นะครับ พ่อของผมก็เป็นตามอายุนั่นแหละครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลย นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผม ถ้าเกิดว่าคุณเฉินเปลี่ยนใจ ก็สามารถโทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้ต้องขอโทษด้วยที่มารบกวนคุณ พวกเราขอตัวก่อนนะครับ ลุงเฉิน ไปส่งแขกทีนะ ได้ครับ ขอบคุณค่ะ เชิญทางนี้เลยครับผม แงลูกชายคนเล็กของเฉินกัวจง เฉินฉือ เด็กคนนี้ร้องไห้ทำไมกันนะ คุณเหวิน เดี๋ยวครับ อะอาซี ไอ้ โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ทำไมมีกับดักใหญ่ขนาดนี้อยู่ในบ้านด้วยล่ะ แล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร คนบ้านนี้ทำไมแปลกขนาดนี้ อาซี เป็นอะไรไหม คุณเหวิน จับเชือกไว้นะครับ ฉันไม่เป็นไรค่ะ มา ค่อยๆนะ ทำไมมีแผลเต็มแขนขนาดนั้นล่ะ ข้างล่างมีกิ่งไม้เยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะนะ หนูไม่เป็นไร ลายที่106 เธอเป็นเหยื่อคนที่106ที่ตกลงไปในนั้น ผู้หญิงเนี่ยนะ พอเห็นคนร้องไห้หน่อย ก็ทำเป็นใจอ่อน พอเห็นแล้วก็รีบวิ่งมาปลอบ เป็นบ้าหรือไง ฮึ คุณชายยังเด็กนะครับ แต่ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใครแน่นอน หวังว่าคุณเหวินจะไม่เอาความนะครับ นี่เรียกว่าไม่ได้ทำร้ายงั้นหรอ แขนฉันเป็นแผลเยอะขนาดนี้ ยังเรียกว่าไม่เจตนาเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถจัดการคุณชายเล็กได้ บางทีคุณผู้ชายก็อาจจะยอมรับข้อเสนอของคุณก็ได้นะครับ มาเป็นครูให้ลูกชายผมเนี่ยนะ คุณเหวินนี่กล้ามากเกินไปหรือเปล่า จากที่ผมได้ยินมา คุณเรียนมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับศิลปะดนตรีไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะมาสอนดนตรีให้ลูกชายผมงั้นเหรอ นี่คุณเฉินดูถูกมหาวิทยาลัยของฉันอย่างนั้นเหรอคะ ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนกับคุณ ในการที่ฉันจะมาสอนลูกชายคุณอยู่แล้ว ฉันช่วยสอนลูกชายคุณ แต่คุณต้องตอบตกลงเรื่องเลือดให้นะคะ คุณมีความเห็นว่ายังไงบ้าง มีลูกชายนิสัยแบบนี้ โตขึ้นมา เขาก็เป็นภัยกับตระกูลได้ เขาอาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียง ฉันคิดหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้มานานหลายปีแล้ว ได้ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสามารถสอนลูกชายผมได้จริงๆ ผมก็จะยอมให้ลูกสาวของผมบริจาคเลือดให้กับคุณ ท่าทางของเฉินฉือไม่ได้ดูเป็นมิตรกับเราซะเลย อีกอย่างนะ ก่อนหน้านี้ตระกูลเฉินได้เชิญจิตแพทย์กับอาจารย์มาที่นี่ตั้งหลายครั้ง แต่ทุกคนก็หนีไปหมด เพราะว่าทนไม่ได้ เฉินกัวจงก็ไม่มีทางเลือก เขาก็เลยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ลองดูก่อนเถอะค่ะ ระยะเวลา2 ปี มันแป๊บเดียวเองนะคะ หนูต้องทำทุกอย่างที่ทำได้ ได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปแล้วน้าจะให้ข้อมูลของตระกูลเฉินอย่างละเอียด บางทีอาจจะใช้ประโยชน์ได้ ค่ะ คุณเหวิน คุณชายอยู่ที่ชั้น2 ห้องริมสุดทางด้านขวามือครับ เชิญขึ้นไปได้เลยครับ ทำไมไม่เห็นมีคนเลย เธอมาทำไม หี อ้า ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ โชคดีนะ ที่ครั้งนี้มันคือฉัน ถ้าเกิดว่าต่อจากนี้ นายยังกล้าทำร้ายคนอื่นแบบนี้ ฉันก็จะทำกับนาย แบบเดียวกับที่นายทำกับคนอื่นเหมือนกัน ฉันไม่เหมือนกับอาจารย์พวกนั้น ที่เคยมาสอนนายก่อนหน้านี้หรอกนะ ฉันจะจัดการนายเอง ได้ยินแล้วใช่ไหม เด็กในรูปนั่นคือเฉินฉืองั้นหรอ ถ้าเกิดว่าใช่ ความหมายในภาพนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุจริงๆ ที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นเด็กแบบนี้ก็ได้ ใครใช้ให้เธอมายุ่งกับของของฉัน ก็นายวางไว้บนโต๊ะอะฉันก็นึกว่าดูได้ แต่ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ยุ่งกับของของนาย โดยที่นายไม่ได้อนุญาต นี่เธอ ขอโทษฉันงั้นเหรอ พ่อทำผิดกับฉันตั้งหลายเรื่อง แต่ไม่เคยมีสักครั้งที่เขาขอโทษฉัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเป็นอาจารย์คนที่ 37 ของเธอเองนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เฉินฉือ เธอเป็นคนที่พ่อส่งมา เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้เธอมาล้างสมองฉันหรอก ฉันจะทำให้เธอออกไปภายใน 3 วัน ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจกีวี่มังงะสบายๆแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ